สวัสดีครับกับผมนายพัชรพล สมศรีงามนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการแปลงเลขฐานนะครับ วันนี้ผมจะมา แปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสองฐานแปดฐานสิบหกนะครับ และผมจะแปลงเลขฐานสองฐานแปดฐานสิบหกไปเป็นฐานสิบนะครับ
ครับต่อไปนะครับผมจะมาแปลงเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสองนะครับ ผมได้ตัวเลขฐานสิบมาแล้วครับแล้วผมจะนำสองมาหารนะครับผมได้เลขฐานสิบเป็นห้าสิบนะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ แล้วก็ เอา สองมาหารนะครับ สอง หารห้าสิบมันก็จะได้ยี่สิบห้านะครับ มันลงตัวพอดีครับมันก็จะเป็นเศษศูนย์นะครับ สองอะไรที่ใกล้เคียง ยี่สิบห้านะครับก็คือสองสิบสองนะครับสองสองเป็นยี่สิบสี่ก็จะเป็นเศษหนึ่งนะครับ ต่อไป สองอะไรที่ใกล้เคียงสิบใกล้ใกล้เคียงสิบสองนะครับก็คือสองคูณหกนะครับ หารลงตัวกันพอดีครับก็เป็นศูนย์นะครับ สองอะไรที่ คูณกันแล้วได้หกใกล้เคียงกับหกนะครับสอง สามเป็นหกนะครับลงตัวพอดีก็จะเป็นศูนย์ครับ สองอะไรได้สามนะครับ ใกล้กับสามก็คือ ไม่ไม่ใช่กูไม่แม่นวะครับต่อไปนะครับจะมา แปลงเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานแปดนะครับนี่ก็ได้โจทย์มาแล้วนะครับ เลขฐานของเราฐานสิบผมจะเอาเป็นห้าสิบนะครับมาดูวิธีทำกันได้เลยครับ แล้วก็จะเอาเลขฐานแปดนะครับมาหารเลขฐานสิบนะครับก็คือ แปด หารห้าสิบนะครับ แปดอะไรนะห้าห้าสิบนะครับมันก็ได้ได้แปดหกสี่สิบแปดนะครับแปดหกสี่สิบแปดแล้วก็ เอาห้าสิบมาลบสี่สิบแปดมันก็จะได้เศษสองนะครับ อ่าจะต่อไปเอาแปดมาหารหกไม่ได้นะครับ เราก็เลยได้คำตอบก็คือ หกกับสองนะครับก็คือไล่จากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมาเขียนคำตอบกันได้นะครับ ห้าสิบ หารสิบ วงเล็บ หก สอง นี่นะครับคือคำตอบของเรา ครับต่อไปนะครับจะมาแปลงเลขเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสิบหกนะครับ นี่ผมก็ได้ตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วครับคือห้าร้อยสี่สิบครับเป็นเลขฐานสิบนะครับ มาดูวิธีทำกันนะครับเราจะเอาเลขฐานเอาสิบหกนะครับมาหารห้าร้อยสี่สิบนะครับเราก็ตั้งเลยครับ สิบหก หาร ห้าร้อย สิบหกอะไรที่ใกล้เคียงกับห้าร้อยสี่สิบนะครับก็คือสิบหก สามสิบสามนะครับมันก็จะได้ห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับแล้วก็เขียนสามสิบสาม เลยนะครับ มันก็จะเป็นเศษ สิบสองนะครับ แล้วก็เรามาหารต่อครับ สิบหก หารสามสิบสามนะครับมันก็จะได้ สอง เศษ หนึ่งนะครับ ส่วนเลขฐานสิบหกนะครับเราจะไม่นิยมเขียนตัวเลขเป็นสิบสองนะครับเราจะเขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ สิบสองแทนด้วยตัว C นะครับของเลขฐานสิบหกนะครับ เราจะมาไล่คำตอบก็คือจากล่างขึ้นบนนะครับ เราจะมาเขียนคำตอบกันนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ เลขฐานสิบนะครับ วงเล็บสองหนึ่ง สี่นะครับเลขฐานสิบหกนี่ก็คือคำตอบของเรานะครับจากเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสิบหกครับ ต่อไปนะครับจะมาแปลงเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสองนะครับ ผมก็ คิดโจทย์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาลองทำดูนะครับ แล้วก็เอา ศูนย์จุดสามสาม ห้า นะครับ คูณด้วย สองนะครับ มาคูณกันนะครับสอง ห้าเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์ ทดหนึ่งนะครับ สาม เออสองคูณสามได้หกกับตัวทดเป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ สอง สามเป็นหกนะครับแล้วก็ทักจุดลงมาแล้วก็ศูนย์นะครับ เออนี่ก็เป็นคำตอบแรกนะครับข้อแรกของเรานะครับ ต่อไปแล้วก็ยกคำตอบ ที่เราได้มาตั้งนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ดศูนย์ นะครับคูณสองเหมือนเดิมครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ สองเจ็ดสิบสี่นะครับใส่สี่ ทดอีกหนึ่งนะครับ สองหกสิบสองนะครับสิบสองกับตัวทดเป็นสาม แล้วก็ทดไปหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ใส่จุด ทดจากศูนย์มีทดหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งชักหนึ่งลงมานะครับ นี่ก็เป็นคำตอบอันที่สองของเรานะครับ ต่อมานะครับคูณครั้งที่สามนะครับเราได้หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดสามสี่ศูนย์นะครับแต่เราไม่เอาหนึ่งมานะครับเราจะเอา ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์นะครับคูณด้วย สองเหมือนเดิมครับสองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ สองสี่ เป็นแปดนะครับ สองสามเป็นหกนะครับแล้วก็จุดทศนิยมลงมาแล้วก็ซักศูนย์ลงมานะครับ นี่ก็คือคำตอบที่สามของเรานะครับ ต่อมาเราก็ยกคำตอบนี้มาตั้งเหมือนเดิมครับ ศูนย์จุดหกแปดศูนย์ นะครับ คูณด้วย สองเหมือนเดิมนะครับ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ สอง คูณแปดได้สิบหกนะครับ ใส่หกทดหนึ่งนะครับ สอง หก สิบสองกับตัวทดเป็นสิบสามทดหนึ่งแล้วก็เติมจุดทศนิยมแล้วก็ชักหนึ่งลงมาครับที่ได้คำตอบ ต่อมาครับคูณครั้งที่สี่แล้วก็ไม่เอาหนึ่งนะครับเราก็เติมศูนย์ ศูนย์จุด สามหกศูนย์นะครับ คูณด้วยสองเหมือนเดิมครับ สอง คูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ สอง หก สิบสองใส่สองทดหนึ่งนะครับ สอง สามเป็นหกกับตัวทดเป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ซักศูนย์ลงมานะครับแล้วก็เติม จุดแล้วก็ซักศูนย์ลงมานี่ก็เป็นคำตอบของเรานะครับ เราแค่หา ทศนิยมแค่ห้าตำแหน่งนะครับมันเราจะมาตอบกันนะครับเราก็ ไล่จากฝั่งซ้ายนะครับ นี่เป็นตัวที่หนึ่งนะครับคำตอบที่หนึ่งแล้วก็ นี่เป็นคำตอบที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นที่สาม นี่ก็เป็นที่สี่นะครับอันนี้ก็ที่ห้า แล้วก็ ตอบนะครับ ศูนย์จุดสามสาม ห้าฐาน สิบ เท่ากับ เราก็เริ่มจาก ศูนย์จุด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์ ฐานสองนะครับนี่ก็คือคำตอบของเราครับ ไปจะมาแปลงเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานแปดนะครับผมก็ได้กำหนดโจทย์ขึ้นมาเองนะครับผมจะทำตัวเลขหน้าจุดทศนิยมก่อนนะครับก็คือห้าสิบห้านะครับผมจะเอาแปดมาหารห้าสิบห้านะครับ แปดอะไรที่ใกล้เคียงห้าสิบห้านะครับก็คือแปด หก สี่สิบแปดนะครับแปด แปด หก สี่สิบแปด ก็จะเอาห้าสิบห้าลบสี่สิบแปดมันก็จะเศษเจ็ดนะครับเหลือเจ็ด ต่อมาก็แปด แปดหารหกไม่ได้แล้วครับก็จะเป็นศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นหกนะครับ เลขฐานแปดของเราก็จะได้ เราจะนับจาก ล่างขึ้นบนนะครับ เราจะไม่เอาศูนย์นะครับเราจะเป็นหก เจ็ดนะครับ ฐาน แปดครับ ต่อมานะครับจะมาหา เลขหลังจุดทศนิยมนะครับเราจะเติมศูนย์ก่อนนะครับเราจะไม่เขียนแค่ยี่สิบห้านะครับเลยเขียน ศูนย์จุดสองห้า นะครับคูณด้วยแปดนะครับ ห้า แปด สี่สิบนะครับใส่ศูนย์ทดสี่นะครับ แปด สอง สิบหกนะครับสิบหกบวกกับทดสี่เป็นยี่สิบนะครับก็ใส่ศูนย์แล้วก็ใส่จุดแล้วก็ทดสอง แล้วก็ซักสองลงมานะครับ นี่ก็คือคำตอบเราเราเราคูณต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าหลังจุดทศนิยมมันเป็นจุดศูนย์ศูนย์นะครับเราจะจะได้คำตอบอีกก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่อมานะครับเราจะเอาเลข ฐาน ที่ได้ครับเลขฐานแปดก็คือ หก เจ็ด เลขฐานแปดนะครับ บวกกับ ศูนย์จุด สอง นะครับ เลขฐานแปดของเรา ก็จะได้คำตอบนะครับ เดี๋ยวเราตั้งเขียน ห้าสิบห้า จุด สองห้า นะครับ เท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดสอง ครับฐานแปดของเรา เสร็จครับต่อมาครับผมจะมาแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสิบหกนะครับผมก็ได้คิดโจทย์ขึ้นมาเองนะครับเราเราจะมาลองทำดูกันนะครับ ผมจะทำตัวเลขหน้าจุดทศนิยมก่อนนะครับก็คือห้าสิบห้านะครับผมจะเอาห้าสิบห้ามาหารด้วย สิบหกนะครับ เราก็ตั้งครับสิบหกหารด้วย ห้าสิบห้า สิบหกอะไรที่ หาแล้วใกล้เคียงกับห้าสิบห้านะครับก็คือสิบหก สามครับเป็นสี่สิบแปดนะครับ สิบหก สามเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปด สิบเก้ามันก็จะเศษเจ็ดนะครับ ต่อมาสิบหก สาม หารไม่ลงตัวเราก็จะเป็นศูนย์นะครับแล้วก็เอาสามมา เอ่อเราก็ได้คำตอบของฐานหกแล้วครับแล้วก็เริ่มจาก ข้างล่างนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับก็คือ สามสิบเจ็ดนะครับ เล็บ สิบหกครับ ต่อมาจะมาหา หลังจุดทศนิยมนะครับก็คือเจ็ดสิบห้านะครับเราจะไม่เขียนเจ็ดสิบห้านะครับเราจะเติมศูนย์เข้าไปด้วยนะครับก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ห้า นะครับคูณด้วย สิบหกนะครับ สิบหก ห้าเป็นแปดสิบนะครับใส่ศูนย์ทดแปดนะครับ เอ่อ แล้วก็ สิบหก เจ็ดนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบสองบวกกับตัวทด เป็นร้อยยี่สิบ ศูนย์แล้วก็ใส่สิบสองแล้วก็จะเติมศูนย์เติมจุดก่อนนะครับแล้วก็ลักสิบสองลงมานะครับ นี่ก็เป็น คำตอบของหลังจุด ทศนิยมนะครับ เราก็จะเอา เลขฐาน สิบหกนะครับมาบวก กับเลข สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐาน สิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฐานสิบหกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมาบวกกันนะครับอุ้ยลืมลืมบอกครับสิบสองของอ่า ฐาน เลขสิบฐานสิบหกนะครับมันจะไม่เขียนเป็นสิบสองนะครับมันจะแทนด้วย C นะครับ เราสามสิบเจ็ดบวกด้วย สิบสองก็คือ C นะครับ เราเราก็จะได้ คำตอบ สามสิบเจ็ด จุด C นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จบไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ และครั้งต่อไปผมจะมาสอนในเนื้อหาอะไรก็คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ถ้าผมสอนอะไรที่ผิดพลาดไปผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ